ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn นะครับหรือในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับวันนี้จะเป็นวันเสาร์นะครับ ช่วงบ่ายๆก็มานำเสนอตัวนี้จะเป็น อิสกิค่ายของอิสกินะครับเป็น TA สองห้าห้า นะครับเป็นเครื่องยนต์สามสูบ ระบบไดเรกนะครับและเป็นพวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ พอดี ตัวนี้เพิ่งมาล้างทำความสะอาดเสร็จสิ้นนะครับ เรามาดู สภาพของยางนะครับ ยางหลังจะเป็น สิบเอ็ดจุดสอง ขอบ ยี่สิบสี่ นะครับเป็นกระทะเดิมนะครับ สีสันเดิมหมดนะครับ ชุดนี้จะเป็นสีสันเดิมนะครับ แต่เพียงแค่ว่าผมมาขัดล้างนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle นะครับ แล้วมี slow นะครับสี่ slow นะครับ ตัวนี้จะเป็น four wheel นะครับตัวนี้ระบบหางเป็นไฟฟ้านะครับ อิสกิมีอยู่สองรุ่นนะครับเป็นระบบหางธรรมดากับ manual นะครับ ก็น่าจะเป็น เจ็ดขีดสิบหก นะครับ คันนี้ถือว่าสมบูรณ์เลยครับ ไฟหน้าหน้ากากครบนะครับ เรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ กองน้ำมันเครื่องก็ยังใสอยู่นะครับ ก็ดูนะครับว่าทุกอย่างสมบูรณ์นะครับแบตเตอรี่เดิมจากญี่ปุ่นนะครับ ครับเผื่อท่านใดสนใจค่ายของ อิสกินะครับเครื่องยนต์ของอีซูซุนะครับ ก็ติดต่อผมสายตรงได้ที่ร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ติดต่อสายตรงกับผมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า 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 สอง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ แปด นะครับ ไอ ดี ไลน์ เจ อาร์ อาร์ สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับร้านผมนะครับมีจำหน่ายทั้งเก่าบ้านเก่าญี่ปุ่นและคูโบต้าบ้านเรานะครับก็ผมจะมาลงวันละคลิปสองคลิปนะครับ เรื่องรถไถนะครับและเรื่องอุปกรณ์คร่าวๆไปก่อนนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับอุปกรณ์ หรือรถไถตัวไหนนะครับต้องการรูปเพิ่มนะครับทาง ไอ ดี ไลน์ ผมเลยครับ เจ อาร์ อาร์ สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับ ก็ร้านผมมีทั้งอะไรเก่าบ้านเก่าญี่ปุ่นคูโบต้าบ้านเรานะครับติดต่อสายตรงกับผมเลยครับย้ำเบอร์โทรนะครับสาขาหนึ่งที่ด่านขุนทดนะครับ ศูนย์ เก้า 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 สอง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ แปด ไอ ดี ไลน์ เจ อาร์ อาร์ สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับ รับตีเทิร์นแลกเปลี่ยนรถไถทุกรุ่นทุกยี่ห้อด้วยครับและขายอะไรใหม่ด้วยนะครับแฟนผม ศูนย์ แปด สี่ แปด แปด สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ สาขาสองตั้งอยู่ตำบลชอนน้อยอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ชื่อวิรัตร้านวิรัตแท็กเตอร์นะครับติดต่อสายตรงที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สาม ห้า หก เก้า นะครับ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook Sarot Thodsaporn ด้วยนะครับ แล้วก็ Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า แล้วก็ YouTube Sarot Thodsaporn ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ